นี่ด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ตัววีล่าในที่สุดฉันก็ได้สักทีกิจกรรมอื่นไม่ค่อยมา นี่ด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ เคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เปิดมาอย่างนี้ก็คงเห็นแล้วแหละว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำการสุ่ม skin ถาวรในวงแหวน Magic school กันนะคะ เป็นการสะสมไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดวิเศษเอาไปแลก skin คลิปนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรม RoV อะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอก trick ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากได้ราคาถูกๆเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเลยดีกว่า skin ที่เราเล็งในวันนี้นะคะ จะเป็น skin วีล่า skin นี้รอบที่แล้วนะคะ มาประมาณ 699 คูปองนะคะ ช้าๆชัดๆอีกทีนะคะ มา 699 ปองราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ แล้วก็ skin นี้เคน Magic school เหมือนกันนะคะ ประมาณ 500-600 ประมาณนี้ราคาไม่เกินนี้นะคะ คือเราเนี่ยอยากได้ skin วีล่ามากรอบที่แล้วมานะคะ แล้วก็ไม่มีเงิน ก็คือไม้กวาดนะคะนี่ คือปกติใช่ปะไม้กวาดเนี่ยมันจะขึ้นให้แลกข้างบนตรงนี้นะคะ แบบว่าเวลากดไปแล้วมันจะมีให้แลกแต่ตรงนี้มันไม่มีนะคะ ทุกคนนี่ คือเหมือนแบบกิจกรรมมันเยอะเกินอะทำช่องมาจนแบบ ตรงช่องแลกเปลี่ยนอย่างเนี้ยมันเต็มอะ RoV นะคะไม่ได้เอามายัดตรงนี้นะคะ แต่นะคะมาซ่อนอยู่ตรงนี้กดมาตรงนี้นะคะ หน้ารวมกิจกรรมแล้วก็ จะเจอกับนี่ เอ้ย อยู่ตรงไหนวะ เนี่ยวงแหวน Magic school ตรงนี้นะคะ นี่ของวีล่านะคะใช้ 32 ของเคนนะคะใช้ 26 ชิ้น เราคิดว่า 26 ชิ้นเนี่ย น่าจะได้อยู่ น่าจะง่ายๆอยู่ 32 ก็อาจจะได้อยู่นะคะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นคัมภีร์แดงลดราคานะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์แดงจริงๆมันคือคัมภีร์พิเศษนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงนี้ใครจะซื้อไปก่อนก็ได้นะคะ เป็นแพ็คลดราคา 50% แต่เรายังมีอยู่นะ เดี๋ยวมันจะรู้ไงว่าเรามีนะคะ ซึ่งเปอร์เซ็นต์วงแหวนเวทนี้นะคะ จะอยู่ที่ 76 เหมือนกันนะคะสำหรับไม้กวาดพิเศษที่จะออก แต่สำหรับคนที่อยากได้แค่ไม้กวาดพิเศษ อยากให้ไม้กวาดออกเยอะนะคะ เราแนะนำว่าให้ไปสุ่มพวกวงแหวนสายปาร์ตี้เนี่ย วงแหวนสายปาร์ตี้นะคะนี่ ให้ไปสุ่มตรงนี้ ให้มาสุ่มตรงนี้นะคะ วงแหวนสายปาร์ตี้ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ไม้กวาดเยอะออกเยอะกว่าวงแหวนอื่นๆนะคะ ทุกคน แต่เราเนี่ยก็สามารถเอาไม้กวาดเนี่ยไปแลกเป็นพวก skin อื่นๆก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามีอยู่ทั้งหมด 115 คำ 156 คัมภีร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้ไปเท่าไหร่แล้วก็หมดไปเท่าไหร่นะคะ อะไรดีแล้วก็อวยนะคะ อะไรไม่ดีก็ไม่อวย มา คือเดี๋ยวนี้มา สุ่ม เฮ้ย เอ้ย ได้ไม้กวาดมากี่อันวะ 6 อัน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าแบบขี้เกียจเปิดไปดูก็มาดูตรงนี้ได้นะคะ ว่าไม้กวาดมีเท่าไหร่ มี 9 อัน คือเดี๋ยวก่อนที่จะสุ่มต่อนะคะ ขอบ่นกิจกรรม RV หน่อย คือแบบรู้สึกว่ากิจกรรมมันยัดมาช่วงท้ายเดือนอะไรอย่างนี้อีกแล้วอะเบื่อมากนะคะ อะไรดีก็อวย อะไรไม่ดีก็อวยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมีงานออฟไลน์ งานออฟไลน์ที่ต้องใช้คูปองในการเล่น เป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ เบื่อ RV แล้วอะ <laughs> เบื่อแล้วอะ มีแต่กิจกรรมเสียตังค์อะ กิจกรรมอะไรแบบไม่ค่อยแปลกใหม่เลยอะ แล้วกิจกรรมแบบว่าเดี๋ยวค่อยไปพูดท้ายคลิปแล้วกัน มาทุกคนมาสุ่มต่อเลยนะคะ เฮ้ มาสุ่มต่อเลย มีความสุขมากนะคะ เอ้ย คือก็ออกอยู่นะ มี 15 ชิ้นแล้วนะคะ ก็ออกอยู่ ก็ได้อยู่ หรือมันต้องสุ่มทีละ5วะ มาดิ อันนี้ก็ออกมาทีละ5ทีละ5ทีละ5ปึ้ง เอ้ย ก็ออกอยู่นะ ได้อยู่นะ วันนี้ดวงเราก็โอเคอยู่ หรือเป็นเพราะว่าเราบ่นวะ เอ้ย ตอนนี้ยังเหลืออีก สุ่มได้อีกตั้ง2รอบ เอ้ย อีก10รอบ ไป เฮ้ย ดวงเราก็ดีอยู่นะเนี่ย ได้มาอีก3ชิ้น ดวงเริ่มกุดละ ตอนนี้นะคะก็มีอยู่32ชิ้น 32ชิ้นพอดี เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน เดี๋ยวก่อน นี่ เฮ้ย เราสามารถแลก skin วีล่าได้แล้ว เฮ้ย ทำไมเราแบบว่าออกง่ายจัง นี่ด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ตัววีล่า ในที่สุดฉันก็ได้สักที กิจกรรมอื่นไม่ค่อยมา ปึ้ง แล้วก็จะได้เป็นกรอบโปรไฟล์มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มอีก26ชิ้นเอา skin เคนแล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็มาละ เอาสุด เอาสุด สำหรับคนที่ได้ skin วีมี skin วีล่านะคะ ก็มารับตรงนี้ได้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เอฟเฟกต์ warp อ่ะ กดเปิดไปเลย นี่ กดใช้งาน เป็นหัวใจ มีหัวใจพิเศษนะคะ เตรียมเอาไว้ให้คนพิเศษ มาตอนนี้นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เหลือคัมภีร์อยู่ 6 คัมภีร์นะคะ skin วีล่านะคะ เราใช้ไปทั้งหมด โอ้ย เราใช้ไปทั้งหมดนะคะ 150 คัมภีร์ทุกคน 100 เอ้ย 150 คัมภีร์นะคะ คูณกับ 5 วะ คูณ 5 นะคะ ก็จะอยู่ที่ 750 คูปองนะคะ แต่จริงๆมันไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเราซื้อคัมภีร์ลดราคา ถ้าซื้อคัมภีร์ลดราคาน่าจะประมาณ 400-500 แหละทุกคนก็คุ้มอยู่นะนี่ คุ้มอยู่ว่าไม่ได้เด้อ วีล่า 150 700 วีล่านะคะ 750 ปองแล้วก็ 150 คัมภีร์นะคะทุกคน 750 คัมภีร์สำหรับวีล่านะคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ 6 คัมภีร์นะคะ มา เดี๋ยวเรามาต่อกันกับ skin เคน ทุกคนเลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ จะเจอกับแพ็คคัมภีร์พิเศษ กดเอาไปเลย 3 แพ็ค ปึ้งมาอีก 75 ชิ้นนะคะ เอาซื้อแค่นี้ไปก่อนนะ ซื้อเบาๆ มีอยู่ 81 ชิ้น จะออกไหมเนี่ย ไม่ออกแน่ๆ 86 ชิ้นนะคะ 81 คัมภีร์ ตอนนี้มีอยู่ 0 ชิ้นมา ไปกันต่อ ไปเร็วๆเร็วๆนะคะ จะได้ขี้เกียจลุ้น ไปเร็วๆ หมดแล้ว คัมภีร์หมดแล้ว ตอนนี้มีอยู่ 14 ชิ้นนะคะทุกคน ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเรามาซื้อตรงนี้นะคะ ตรงแพ็คลดราคาคัมภีร์อันนี้ อันไหนมันจะคุ้มกว่ากันนะ เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นแพ็คลดราคา 50% นะคะ นี่ซื้อไปอีก ปึ้ง หนีเรียบร้อยนะคะ อีก 50 ชิ้นจะออกไหมเนี่ย ออกมาหน่อย ออกมาหน่อย อย่า เฮ้ย วงแหวนตอนนี้เราได้เท่าไหร่ 24 ชิ้น อันนี้มันใช้เท่าไหร่วะ แล้วกิจกรรมเอามาไว้อย่างเงี้ย กดออกมายากอีก ใช้ 26 ชิ้นนะคะ กัดฟันก่อน โอเค ถ้าคัมภีร์สุดท้ายนี้นะคะ เราแบบว่า พูดว่าไงดี ไม่อันนี้ คัมภีร์สุดท้าย ถ้าออก2อันเราจะไม่บ่น RV วันนี้ มาหน่อย เฮ้ย ออกอันเดียว โอ้โห เหลือ1คัมภีร์สุดท้าย ท้าย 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 1คัมภีร์สุดท้าย เดี๋ยวก่อน ฉันกำลังเฝ้ารอ ไม่ว่านะ เติมมา300เอาอันนี้แล้วกัน 120 ไม่พออีก เอาอันนี้แล้วกัน <laughs> 90 ปอง จนแล้วเนี่ย เอ้ย มาอีก 30 ชิ้นนะคะ อ่ะ สุ่มไป เฮ้ย กวนตีนปะเนี่ย กวนตีน ไอ้เหี้ย กวนตีน โอเคนะคะ สิ้นสุดแล้วแหละ ตอนนี้ 26 ชิ้นพอดี ฉันจะจำแกไว้ ฉันจะจำแกเอาไว้ นางดีดี โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะแลกเป็น skin เคนนะคะ นี่ด้วยนะคะ คุณได้รับ skin ใหม่ เคน เย้ กันตีน <laughs> โอเคค่ะ ปิดจบไปแล้วนะคะ กับสำหรับ 2 skin อ่ะทุกคนสำหรับคนที่ยังแบบว่าอยากหาไม้กวาดฟรีนะคะ มาตรงกิจกรรมเช็คชื่อ รับได้นะคะ ประมาณ 3 อัน โอเค ก็ถือว่าโอเค มาทุกคนตอนนี้นะคะ เหลืออยู่ 11 คัมภีร์ ลบ 11 นะคะ ก็ใช้ไป 150 คูปอง เท่ากับ skin วีล่าเลย เฮ้ย ทำไมราคามันเท่ากันอย่างนี้เนี่ย 150 คูปองเหมือนกันนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 750 นะคะ แต่จริงๆมันไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะ ทุกคนดูเมื่อกี้เรามีคูปองประมาณ 300-400 กว่านะคะ ก็ไม่ถึงนะ ได้มา 2 skin ก็ถือว่าโอเคอยู่ชอบเลยนะคะสำหรับ skin นี้ วีล่าเหลือแค่ skin ใหม่นะคะ นี่กดสวมใส่ไป แจ่มแจ่ม อ่ะ อันนี้เคนก็สวมใส่ไปนะคะ จริงๆเราไม่ค่อยมี skin แบทแมนเล่นเท่าไหร่ แค่นี้ขนาดไม่ค่อยมีนะเนี่ย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เรามีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ อันนี้มีอยู่ทั้งหมด 735 skin ตึงเกิน มาเดี๋ยวเราจะพูดตรงนี้ก่อน สำหรับกิจกรรม กิจกรรมถอนเหรียญนะคะ ขอบ่นนิดนึง ก็คือ มันจะมาเป็นรอบเป็นรอบใช่ปะแล้วแบบมันมีรอบหนึ่งที่เราได้เหรียญเยอะมาก แต่เราไม่มีเพื่อนนะคะ RoV เลิกเอากิจกรรมที่ชวนเพื่อนมาสักทีนะคะ มันก็ดีแหละที่แจกแต่เลิกเอากิจกรรมชวนเพื่อนมาเป็นกิจกรรมแจก skin ฟรีนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ ไปดูจากคอมเมนต์อื่นๆได้นะคะ ต้องไปหาคนแลกโค้ดแลกนั่นแลกนี่ คือมันแบบเบื่อ เบื่ออะไร RoV ทำอะไรอย่างนี้อีกแล้ว แบบเดิมซ้ำๆแบบเดิมนะคะ RoV จะมีอะไรใหม่ๆมากี่โมงนะคะ 8 ปีที่ไม่มีอะไรใหม่เลย 8 ปีที่มีแต่อะไรที่เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมก็คือเอา map เก่ามา return เหมือนเดิม map เก่ากิจกรรมเดิม กิจกรรมเชิญเพื่อนแบบเดิม อะไรเดิมๆ เบื่อนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ จบไปกับการเสียตังค์เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะมีสักวันนะคะที่กล้าตัดสินใจที่จะเลิกเล่น RoV แล้วล่ะ ไม่รู้บ่นเฉยๆ มา อันนี้ก็มีเติมเงินเติมเท่าไหร่ก็ได้ คือจะให้เติมอย่างเดียวเลย อะไรก็จะให้เติมให้เติมให้เติม โปรดเลือกฮีโร่ มีแต่อะไรเดิมๆ ไม่เอาละ คลิปนี้ไปแล้ว ไม่ชอบ RoV แล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อาจจะบ่นเยอะนิดนึงเพราะว่ารำคาญ